การลาออกของนายอุตตมะสาวนายนและนายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์จากพรรคพลังประชารัฐนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับการลาออกของทั้งคู่เนี่ยถ้าถามคนภายในพรรคพลังประชารัฐเนี่ยก็ไม่รู้สึกแปลกใจอะไรเลยนะครับเพราะว่าเขารู้มาก่อนอยู่แล้วนะครับว่า ทั้งคู่เนี่ย อาจจะลาออกนะครับแต่ว่าในทางการเมืองเนี่ยนะครับในพรรค คนข้างนอกมองว่านี่คือเป็นการที่พลังประชารัฐแพ้แตกอีกแล้วนะครับจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้สสในพรรคพลังประชารัฐเองเนี่ยมีประมาณ19 คนนะครับที่เป็นเนื้อแท้ที่อยู่กับบิ๊กป้อมนะครับส่วนแกนนำคนอื่นๆนะครับที่ยังเหลืออยู่เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณอุตตมะก็ดีก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็มี คุณสนธิรัตน์เนี่ยนะครับ ก็ เหตุที่ต้องลาออกเนี่ยนะครับถ้า ใครติดตามกันได้นะครับก็มีข่าว ออกมาช่วงหนึ่งนะครับโดยเฉพาะในช่วง การประชุมใหญ่สามัญประจำปีของพรรคพลังประชารัฐนะครับเมื่อ วันที่ 27 เมษายนที่ผ่านมานะครับตอนนั้นเนี่ยมีข่าวว่าจะมีการ เปลี่ยนตำแหน่งเลขาธิการพรรคจากคุณไพบูลย์นะครับเพราะว่าคุณไพบูลย์นิติตะวันเนี่ยนะครับเป็นเลขาธิการพรรคแล้วเนี่ย ถูกมองว่า คุณไพบูลย์เนี่ยเป็นสายบู๊ซะมากกว่าไม่สามารถที่จะ ประสานงานหรือติดต่อกับพรรคอื่นๆได้ฉะนั้นเนี่ยเป็นข้อจำกัดในการเลือกตั้งครั้งหน้าถ้าหากว่าให้คุณไพบูลย์เป็นเลขาธิการพรรคเนี่ย การประสานงานกับ พรรคอื่นๆในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยจะเป็นอุปสรรคอาจจะทำให้พลังประชารัฐเองเป็นฝ่ายค้านได้อีกอะไรอีกจึงมีความพยายามในพรรคเนี่ยอยากเปลี่ยนนะครับ มีการ พูดกันและมีสสหลายคนนะครับสนับสนุนคุณสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์เป็นเลขาธิการพรรค หรือถ้าไม่ใช่เป็นคุณสนธิรัตน์ก็อาจจะให้เป็นคุณอุตตมะเป็นเลขาธิการพรรคแทนนะครับ ดูเหมือนว่าทั้งคู่เป็นไป เสียงเนี่ยนะสนับสนุนค่อนข้างสูงพอสมควรในพรรค แต่ปรากฏว่าพอไปถึงบิ๊กป้อมไม่เอาด้วย ไม่โอเค ว่ากันว่ามีการพูดคุยข้อดีข้อเสียกันอยู่คือประเด็นก็คือว่าในที่ประชุมของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะครับ แกนนำทั้งหมดเนี่ยถกกันแล้วเนี่ยเห็นว่าในเมื่อบิ๊กป้อม นะ เป็นคนออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดทำไมบิ๊กป้อมถึงจะต้องตั้งเลขาธิการพรรคคนอื่นที่ไม่ใช่เด็กอยู่ใน control นะครับก็มีการเสนอกันอยู่ว่า จะเอาคนนั้นคนนี้แต่ว่าท้ายสุดแล้วบิ๊กป้อมไม่เอาด้วยเพราะว่าต้องการให้คุณไพบูลย์เนี่ยรักษาการต่อไปเพราะว่าคุณไพบูลย์ถือว่า ยัง เป็นสายตรงของบิ๊กป้อม บิ๊กป้อมติดอยู่นิดหนึ่งที่ยังไม่ให้คุณสนธิรัตน์ก็เพราะว่า มองว่าคุณสนธิรัตน์กับคุณอุตตมะเนี่ย เคยตีจากไปหมายความว่าคือเคยออกจากพรรคพลังประชารัฐไปร่วมกันตั้งพรรคกับคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะ มีการเลือกตั้งในปี66ก็กลับเข้ามาใหม่นะครับตรงนี้เองเนี่ย มันเป็นสิ่งที่บิ๊กป้อมเนี่ยยังไม่ไว้วางใจสักทีเดียว ฉะนั้นเนี่ยพอถึงวันที่27เมษายนนะครับก็กลับกลายเป็นว่า คุณไพบูลย์ก็ยังรั้งตำแหน่งเลขาธิการพรรคต่อไปนะครับ ในขณะที่ มีการแต่งตั้ง คุณธีรชัยภูวนาถนารานุบาลนะครับ อดีตรัฐมนตรีคลังสมัยคุณยิ่งลักษณ์นะครับแล้วก็เป็นรองหัวหน้าพรรคดูแลด้านเศรษฐกิจเข้าไปอีกนะครับและคุณสุรเดชยศวัสดิ์ด้วยตอนนั้นเนี่ย เป็นให้ทั้งคู่ คุณสุรเดชก็ดูแลภาคเหนือตอนบนนะครับทีนี้พอคุณธีรชัยถูกมอบหมายเป็นรองหัวหน้าพรรคเศรษฐทางด้านเศรษฐกิจคุณอุตตมะซึ่งเคยเป็นรัฐมนตรีคลังเหมือนกันนะครับก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย บทบาทในพรรค พลังประชารัฐก็ ไม่มีอนาคตทางการเมืองแน่นอนและสองคนนี้นะครับเมื่อไม่มีตำแหน่งก็ชัดเจนแล้วครับ ถ้าขืนอยู่ในพรรคต่อไปก็ไม่มีอนาคตเช่นกันเพราะอะไรครับเพราะว่าต้องอย่าลืมว่าปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคพลังประชารัฐครั้งที่แล้วนะครับ ได้แค่คนเดียวคือบิ๊กป้อม คุณสันติพร้อมพัฒน์เบอร์ที่2เนี่ยยังตกเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ย ถ้าทั้งคู่เนี่ย ยังอยู่บนเวทีการเมืองอยู่ในนามพรรคพลังประชารัฐก็ย่อมไม่มีอนาคตฉะนั้นเนี่ยการตัดสินใจลาออก ของทั้งคู่เนี่ย ก็แน่นอนแหละครับว่าคนในพรรคพลังประชารัฐเองก็มองว่า ยังไงทั้งคู่ก็ไม่อยู่อยู่แล้วนะครับนี่คือในทางการเมืองจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ แม้ว่า ทางบิ๊กป้อมเองก็จะมาออกมาชี้แจงนะครับว่าเป็นไปเพราะว่าทั้งคู่อยากไปทำธุรกิจไม่ได้ไปสังกัดพรรคการเมืองอื่นวันนี้นะครับทางการเมืองเนี่ยนะครับอย่างคุณอุตตมะเนี่ยก็ยากแล้วครับเพราะว่าบุคลิกอย่างคุณอุตตมะเองก็เป็นเชิงวิชาการซะมากกว่าดังนั้นโอกาสที่ คุณอุตตมะจะไปพรรคตั้งหรือไปพรรคการเมืองอื่นก็คงจะยากอยู่แต่สำหรับคุณ สนธิรัตน์เนี่ยมีความพลิ้วไหวอย่างการเมืองอยู่ก็อาจจะยังไปอยู่กับพรรคการเมืองอื่นได้ในอนาคตนะครับแต่ว่า เท่าที่ดูแล้วทั้งคู่ก็แน่นอนแหละครับว่าการลาออกจากพรรคพลังประชารัฐนั้นก็ย่อมทำให้ภาพ การที่มีคนเดินออกไปจากพรรคพลังประชารัฐก็ย่อมทำให้พรรคพลังประชารัฐดู มี ความตระหนกอยู่บ้างเหมือนกันนะครับว่า มันจะทำให้ภาพพรรคเองอาจจะดูลดน้อยถอยลงไปซึ่งแกนนำพรรคเองก็ต้องรับในกับสิ่งนี้เหมือนกันนะครับและยิ่งไปกว่านั้นก็ยังมีสสนะครับที่มีข่าวเข้าข่ายว่า จะเดินตีจากออกไปอีกนะครับ ถ้ายิ่งใกล้ๆช่วงจะมีการเลือกตั้งใหม่นะครับซึ่งแน่นอนนะกระแสขนาดนี้เนี่ยแม้ว่าจะมีเรื่องกระแสการยุบสภาเรื่องอะไรต่างๆมา เป็นระยะระยะแต่ว่าทางการเมืองเองเนี่ยดูเหมือนว่า การชิงจังหวะที่จะลาออกไปเนี่ยนะครับเพื่อไปสังกัดพรรคการเมืองก็จะอาศัยช่วงที่มีกระแสข่าวเรื่องยุบสภาเรื่องอะไรต่างๆนะครับในขณะนี้เพื่อให้ดูว่าการลาออกเองเนี่ยมันอาจจะไม่ส่งผลกระทบต่อพรรคมากนักนะครับทีนี้ถามว่า กลุ่มที่อาจจะต้องลาออกอีกจากพรรคพลังประชารัฐนะครับเวลานี้เท่าที่ถูกจับตามองกันก็คือกลุ่มคุณสันติพร้อมพัฒน์นะครับซึ่งเป็นสสเพชรบูรณ์นะครับ ที่คุมสสจากเพชรบูรณ์ไว้ประมาณ6คนนะครับรวมถึงกลุ่มของคุณวราเทพรัตนากรแม้คุณวราเทพเองไม่ได้เป็นสสแต่ว่ามีสสที่กำแพงเพชรอยู่นะครับ2คนนะครับนั้นโอกาสที่8เสียงนะครับ ในส่วนนี้ก็ยังถูก จับตามองว่า ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าจากพรรคกล้าธรรมจะดูดไปอีกหรือไม่อย่างไรนะครับถึงถูกจับตามองเป็นอย่างยิ่งอยู่เหมือนกันอย่างนั้นความสั่นไหวของพรรคพลังประชารัฐก็แน่นอนว่ามีอย่างต่อเนื่อง นะครับฉะนั้นเนี่ย ถึงตอนนี้นะครับ บิ๊กป้อมเองก็พยายามที่จะแก้เกมด้วยการ ประกาศผู้สมัคร ลงในพื้นที่นะครับ ให้เงินสนับสนุนไปทำพื้นที่ เพื่อต้องการสร้างพรรคพลังประชารัฐต่อไปแต่ว่าด้วยกระแส ด้วยข่าวที่ออกมาเป็นระยะระยะว่ามีการดึงพรรค พลังประชารัฐ กลับเข้าไปร่วมรัฐบาลซึ่งแน่นอนแหละครับว่ายาก ยิ่งนะครับที่พรรคพลังประชารัฐจะเข้าร่วมรัฐบาลเพราะเวลานี้เนี่ยดูเหมือนว่าพรรคเองเนี่ยเหลืออยู่น้อยและความบาดหมางระหว่างคุณทักษิณกับ พลเอกประวิตรยังไงเนี่ยก็ยังร่วมกันไม่ได้ณเวลานี้แต่ถามว่าโอกาสของพรรคพลังประชารัฐ19เสียงนะครับ8เสียงในกลุ่มของคุณไพบูลย์รวมของคุณวราเทพเนี่ย อันนี้สั่นไหว พร้อมจะถูกดูดได้ตลอดเวลาอันนี้แหละครับที่ทำให้คอการเมืองวิเคราะห์กันไปว่าพรรคพลังประชารัฐจะเข้าร่วมรัฐบาลอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยถ้าดูตามนี้การดีลลับที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่จะดึง คุณสันติ กลับมา ให้ยกมือกับฝ่ายรัฐบาลนะครับและแลกเปลี่ยนกันโดย ดูแลกันหลังการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นคือก่อนการเลือกตั้งปี 70 นะครับรวมถึงระหว่างนี้ถ้า มีตำแหน่งในสภากรรมาธิการอะไรต่างๆกลุ่มของคุณสันติ ถ้าเข้ามาอยู่กับรัฐบาลหรือให้การสนับสนุนพรรคกล้าธรรมก็ดีนะครับอะไรต่างๆเหล่านี้ก็อาจจะมีการ ให้เป็นกรรมาธิการประธานกรรมาธิการตำแหน่งสำคัญสำคัญอะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะถูกผลักดันไปนี่ครับกลยุทธ์กลวิธีในการดึง พรรคพลังประชารัฐเข้าร่วมรัฐบาลไม่ได้ดึงทั้งพรรคแต่อาจจะเอาเฉพาะกลุ่มสันติ กลุ่มคุณวรเทพเข้าไปร่วมเข้าไปยกมือให้อันนี้แหละครับที่ทำให้ ภูมิใจไทยณวันนี้ถึงยังไม่กล้า ที่จะโหวตคว่ำ กฎหมาย พระบัญญัติรายจ่ายงบประมาณปี 67 นะครับเพราะว่าถ้าโหวตแล้ว รัฐบาลไม่ล่มภูมิใจไทยก็อาจจะต้องถูกขับออกจากพรรคร่วมรัฐบาลถึงเวลานี้ภูมิใจไทยยังไม่พร้อมฉะนั้นประเด็นเรื่องการยุบสภา ก็เป็นแค่ กระแสข่าวเพื่อด้อยค่า หรือตีขนาบ ให้ พรรคร่วมรัฐบาลเองดูเหมือนว่ามีความสั่นไหวมีความระแวงต่อกันแต่ว่าถ้าดูองค์ปัจจัยประกอบต่างๆแล้ว ยังยากยังไกลที่จะนำไปสู่การยุบสภานะครับ